กัมพูชาค่ะเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งที่ 32 นะคะหวังที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง 500,000 คนค่ะแล้วก็คาดว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะสะพัดมากขึ้นด้วยค่ะต้องบอกว่าซีเกมส์2023 ปีนี้นะคะที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งถ้าหากว่านับเวลาถอยหลังนะคะก็เหลืออีกสักประมาณ 50 กว่าวันแล้วค่ะซีเกมส์ครั้งที่ 32 ก็จะมีการเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแต่ก็ไม่วายค่ะมีดราม่าเกิดขึ้นจนได้นะคะเกี่ยวกับกีฬาชิงเหรียญทองซีเกมล่าสุดค่ะเนื่องจากว่าเจ้าภาพเนี่ยเขามีการตัดกีฬาสากลไปหลายชนิดเหมือนกันค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะกัมพูชาเองเนี่ยเขากำลังผลักดันการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเนื่องจากว่าเตรียมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์2023 เป็นครั้งแรกค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและส่งเสริมการตลาดต่างประเทศค่ะของกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะบอกว่าปีนี้เนี่ยกัมพูชาเองเป็นเจ้าภาพซีเกมแล้วก็เป็นเจ้าภาพอาเซียนพาราเกมด้วยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับกัมพูชานะแล้วคิดว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะ มีการดึงดูดนักท่องเที่ยวถึง 500,000 คนด้วยกันกัมพูชายังเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาเป็นประจำทุกปีนะซึ่งก็ต้องบอกว่าดึงดูดผู้ชมจากทั่วโลกอย่างเช่นอังกอร์ฮาล์ฟมาราธอนในเดือนธันวาคมอัลตราเทรลอังกอร์ในเดือนกุมภาพันธ์รวมไปถึงกิจกรรมปั่นจักรยานระดับนานาชาติด้วยนะโอ้กิจกรรมหลายอย่างมากเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะสำหรับชาวไทยเนี่ยหวังว่าจะคว้า 164 เหรียญทองในศึกซีเกมส์2023 แล้วก็ต้องการเป็นเจ้าเหรียญทองให้ได้ค่ะในขณะที่เจ้าภาพอย่างกัมพูชาเองเนี่ยหวังไว้อยู่ที่ 103 เหรียญทองโดยนักกีฬาเขมรนะคะถ้าหากใครสามารถคว้าเหรียญทองได้รับไปเลยค่ะรับบรรจุเข้าราชการตำรวจในทันทีค่ะ